อะไร
ยาเย็นก็เป็นยากดร้อนแล้วพ่อ
แล้วทำไมบ่นเก่งมาถามหน่อย
เอาขนมมาทิ้งด้วย
ไปเอานิสัยขี้บ่นนี้มาจากใคร ฮะ
ใคร
จากพ่อนั่นแหละ
พ่อไม่ได้บ่นเลยนะ
จากพ่อ พ่อขี้บ่นพ่อขี้แกล้ง
พ่อไม่บ่นพ่อไม่ได้แกล้งหนูเลย
ตอน ตอนเช้าก็ชอบไปปลุกทั่วบ้านทั่วเมือง
ปลุกใคร
ปลุกหมดทุกบ้านเลย
มั่ว
ไม่มั่ว
เอ็งอะมั่วแล้วนี่ทำอะไร พับผ้า พับทำไมอะ ฮะ
ก็หนูไม่ได้ใช้แล้วว่ะ
อะไรนะ
ก็หนูไม่ได้ใช้ ก็หนูไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ
แล้วทำไมไม่พูดดีๆอ่ะทำไมต้องแหกปาก ทำไมอ่ะ
ก็พ่อไม่ฟังอยู่แล้วนี่ไง
ฮะ พ่อถามเฉยๆแล้วไม่ใช้แล้วมาอยู่ทุ่งกับที่นอนพ่อ ฮะ น้องแก้มมายุ่งกับที่นอนพ่อ พรุ่งนี้ไปเรียนแล้วดีใจไหม
พรุ่งนี้อยากไปเดี๋ยวหนูไม่อยากอยู่กับพ่อหนูเบื่อพ่อหนูพรุ่งนี้ไปเรียนแล้วหนูไม่อยากให้พ่อไปส่ง
ฮะ พ่อรู้ไหมรู้ไหมว่าพ่อดีใจมากเลยพรุ่งนี้เปิดเทอมอ่ะ ไปเรียนอ่ะ พ่อดีใจมากเลยรู้ป่ะ
หนูไม่ดีใจกับพ่อหรอก
พ่อดีใจ
หนูรักคุณครู
พ่อดีใจมากเลยที่หนูพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดอ่ะ
เอาน้องแก้มมากินยา
พ่อจะได้ไม่ต้องปวดหัว นั่ง
มาน้องแก้มมากินยา
แล้วก็มาไอ
<coughs> นั่งฟัง หนูบ่นนู่นนี่นั่นน่ะ
น้องแก้มมากินยา
พ่อรู้สึกสบายใจมากเลยว่าหนูไปเรียนน่ะ มันเจ็บไหม ฮะ
มาเร็ว
เขาต่อยพ่อมันเจ็บไหม
มาม่าขออีกได้ไหมคะหนู
อืม
หืม พับได้ป่ะหรอกผืนใหญ่อ่ะ ทำอะไร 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 ออกผืนใหญ่ออกกลางกว้างๆไม่เห็นเรียบเลย
เรียบแล้ว
ไม่เห็นเลยยับออก นั่นพับแล้วเหรอนะ
ก็ใช่
นั่น นั่นแถวบ้านเรียกพับแล้วเหรอ
ใช่
นั่นเรียกว่าขยุ่มขยุ่มเลยนะ
เออพับก็คือพับ เดี๋ยวก๊อฟมันได้โดน
เออ นั่นเรียกว่าพับเหรอ
จะกินยาได้ยังก๊อฟ
เป็นไร
น้องแก้มก็ต่อยดิดึงกางเกงดิ
โอ้เรียกร้องความสนใจจากแม่
มาเร็วต่อยดิ
ไม่ดึงกางเกงพ่อไม่ดึงไม่ดึง
ดึงเลยดึงเลยเอาดึง
ไม่ดึงกางเกงพ่อ
เอามือถือขึ้นมาดึงเลย
ไม่ดึง ไม่ดึง
หยิบดึงเข้ามาเออเออเออพ่อไม่ตอบก็นั่นแหละเออ
มามา
ไม่ดึงกางเกงพ่อเอาพ่อยอมแล้วพ่อขอโทษพ่อขอโทษ
หนูยังไงหนูก็ไม่ยอมกับพ่อ
อ้าวดึงเร็วดึง
น้องเกม
ดึง
พ่อโป๊ะ
เดี๋ยวกางเกงไม่ขาดเอาดึง
พ่อโป๊ะ
ดึงอีกข้างนึง
พ่อโป๊ะ
เออกางเกงขาดแน่น้องวางอ่ะ เร็วๆก๊อฟจะให้ลูกกินยามัน